อันนี้มาเก๊าสองรอบ
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวจะไปกันน่าจะเป็น week หน้านะครับที่จะไปกันครับผมเป็น
อ่า
Billkin and พี พี กฤษฏ์ Fan Asia Fan Meeting ครับผมก็ลากยาวตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับผมก็จะมาจบที่นี่ที่มาเก๊าครับ
อ่า ตื่นเต้นไหมครับมันแบบว่าเออ
ก็ตื่นเต้นนะครับยังมีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศแบบหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ย energy มันก็ต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่ไปเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเสมอเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราจะไปเจอแบบ energy แบบไหนแฟนๆแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะเออก็รอลุ้นรอชมกันเนาะ
รอลุ้นรอชมกันเลยครับ
โอเคไหมคะ
ไปเที่ยวกับบิวกิ้นด้วยเนาะ
อ่า
ครับ
แฟนๆเขาบนบานศาลกล่าวกันเยอะมาก
ว่า
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุดๆว่าถ้าเรามีลูกกับพี่กิ้นเมื่อไหร่เขาจะแบบแจกเงินแจกทอง
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อ ก็คือถ้ามีลูกก็คือแจกเงินแจกทอง ไปด้วยกันไม่มีลูกไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกัน
เออแต่เขาอยากขับเคลื่อนเศรษฐกิจพีต้องลง
เออเขาอยากขับเคลื่อนพี่ต้องต้องมีเศรษฐกิจนะ
<laughs> ถ้าอยากให้เศรษฐกิจสะพัดพีต้องลง
ต้องลองต้องมี
ไปไม่ถูกละ
คำตอบเมื่อ คำตอบเมื่อกี้คือชนะมาก ชนะทุกอย่าง
ก็ไม่ได้ลงรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกัน
อ่า
เออ
เออเศรษฐกิจขับเคลื่อนเลยนะพี่
ได้บิวกิ้นเขาเดี๋ยวให้บิวกิ้นทาคิ้วนิดหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูป
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์นะลูก
แต่มีแต่แต่มีแต่มีอยู่ในสต็อกใช่ไหมคะลูก
อะไรนะครับ
รูปมีในสต็อกไหมคะ
รูปเจ็ดแปดปีแล้วก็มีพี่
เออ
รูปปัจจุบันไง
อะไรนะครับ ปัจจุบันก็มี
หรือว่าต้องรอรอแต่งก่อนถึง
เออ
อะไรนะครับ
จะลงรอแต่งก่อนหรือค่อยลง
เดี๋ยวเข้าในส่วนของเหมยตู้ก่อน
พรีเมียมไหม
ปรับแสงปรับแสงนิดนึง
พรีเมียมไหม
ฮะ
ต้องพรีเมียมด้วยไหม
วี ไอ พี
เออ
เหมือนกันเลย
วันนี้มีหลายมีมมากเลยนะพี่พี
โอ้
ตามไม่ทันแล้วนะ
หมดยัง
แต่ตอนนี้คือกลับมาพร้อมลุยงานแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กลับมาเนี่ยครับลุยงานรัวๆเลยตั้งแต่กลับมาเมื่อวานก็ทำงานมาแล้วก็ยาวๆไปเลยครับผมถึงแบบประมาณก็สิ้นเดือนนี้พี่ว่าได้เจอกันทุกวันแน่นอน
จ้ะ
เพลงเพลิงนะน้องพี่เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เพลงเพลง
เพลงซิงเกิลใหม่ก็กำลังทำอยู่ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน
เล็ก อ่า
process แบบใกล้จะ final แล้วครับ แล้วก็รอถ่าย เอ็ม วี แล้วก็จะปล่อยให้แฟนๆได้ชมกันน่าจะประมาณต้นเดือนมีนาครับ
อืมแซ่บเหมือนเดิมหรือว่าแนวไหนแซ่บเหมือนเดิม
ฮะ ไม่แซบแล้วพี่เบื่อแล้วแซบอ่ะ
เอ อมันต้องยังไง
หวานหวานเรียบร้อยเรียบร้อย แต่ปีที่แล้วบอกว่าแซบนะ ตอนนี้หวานละรอลุ้นดีกว่ารอลุ้น
เออได้พี่ณเดชน์หรือเปล่าได้พี่ณ
ได้พี่ณเดชน์ไหม
อะไรนะ
เดชน์ได้พี่ณเดชน์ยัง
รู้ได้ไงอ่ะ
ว้า
เปล่าไม่ใช่
เนี่ย
หรือบิวกิน
ยิ่งกว่าพี่ณเดชน์
เออ
หรอยังยังไม่ได้ใครเลย
ก็ต้องคุณบิวแล้วแหละ
อ่าโอเคโอเคยัง
ครับ
ขอบคุณค่ะเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามีหลายงานอยู่